กราบสวัสดีครับ วันนี้ผมมายืนอยู่ตรง วัดป่ากุดน้ำคำนะครับ อำเภอบ้านกุดปลาดุก อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ ฮะ ก็ เดินเข้ามาข้างในก็เหมือนกับเป็นอุทยานนะฮะ วนอุทยานมีพระพุทธรูปซึ่ง มีพระศิวลี ครับ เรียงรายกัน ก็ผมก็คิดว่าประมาณ100 กว่าองค์แน่นอนทั้งสองฝั่งทาง แล้วก็ด้าน หลังเนี่ยฮะจะเป็นพระพุทธรูป ขนาดใหญ่ สีทองเหลืองอร่ามครับผม ฮะผมจะเก็บภาพ ตรงกลางจะเป็นเรือสุวรรณหงส์นะครับและก็มี ระฆังนะครับอยู่บน เรือสุวรรณหงส์ ครับ ครับผมสวยงามมากครับ เนี่ยสองฝั่งข้างจะเป็น พระศิวลี จะเป็น ชื่อของผู้บริจาคนะครับแต่ละองค์ว่าชื่ออะไรเช่น ท่านสสสมหญิงบัวบุตรนะครับ แล้วก็เช่น อันนี้จะเป็นท่านสสสมหญิงบัวบุตรทั้งหมดด้านหน้า ครับ ฮะผมจะ เก็บภาพให้ดูนะครับผม นะ ครับแล้วก็ ครับ นี่ฮะเดินมาข้างหลังนะครับหลังจากที่ผ่านพระศิวลี ซึ่งองค์สีทองเหลืองอร่าม เราก็จะเห็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่นะครับ นี่ฮะและแต่ลักษณะขนาดไป ครับ ครับผมก็ผมคิดว่าอาจารย์ท่านคงจะสร้างในลักษณะว่า เป็นพุทธอุทยานนะครับ เนี่ยฮะเป็นพระองค์ใหญ่มากเลย ครับ นี่ฮะ ครับส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็นพญานาค ครับ นี่ฮะ ครับ แสดงถึงความศรัทธาของ ชาวไทยพี่น้องชาวไทยพุทธนะครับ ความศรัทธาที่มีต่อศาสนา ก็เลยจรรโลงกันในการสร้าง พระพุทธรูปองค์ใหญ่เนี่ยฮะ ฐานจะเป็นฐานบัวนะครับผม นะทั้งองค์เล็กองค์ใหญ่จะเป็นฐานบัวหมดเลย ครับขอฝากภาพนี้นะครับ ให้กับFC ของผม ที่อยู่ในประเทศไทยและอยู่ต่างประเทศ ครับ วันนี้ผมมาเก็บภาพสวยงาม นะครับ เป็นพุทธอุทยาน ส่วนด้านหน้าจะเป็นพญานาคองค์ใหญ่คอยปกปักรักษา ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า กราบสวัสดีครับผม